พี่น้อง หลายดอกอยู่ด้วยจ้ะ กำลังขึ้นก็มี ดอกงามแต่พี่น้อง เห็นมาสังเกตก็บ่เห็นอีหลีเลยจ้ะ
ถ้าเกิดเราได้เก็บก็คือต้องเก็บนำกันเบิดครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้สาวลินดาพาพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกอยู่สวนลำไยนะคะ มาเลาะเบิ้งสวนลำไยมองหันพี่น้องพอเห็ดปวกหมู่หนึ่งจ้ะ ค่ะจะได้ก็ไปรับชมนำกันพี่น้องจะได้หลายปันไดจ้ะ พอเห็ดปวกหมู่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดปวกแดงอยู่สวนลำไยจ้ะ มานี่ก็มาเลาะเบิ้งสวนลำไยพี่น้อง เคยออกเนาะค่ะก็เลยมาเลาะเบิ้งว่าจะออกบ่มานี่ อันนี้ก็แมนเด้อค่ะ ยาวเป็นตายค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆจุ่ม คุณนะ ข้างในก็แมนค่ะพี่น้อง กำลังเป็นโตน้อยๆเป็นจุ่มๆอยู่ค่ะ ค่ะจะได้ทำไปเก็บนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดปวกแดงค่ะพี่น้อง ลินดาย่างเลาะเบิ้งค่ะพ่อหมูหนึ่ง ย่างเลาะเบิ้ง มาหันพี่น้อง ก็เลยพอ อืมดอกนะพี่น้อง อ่อนซ้อนหลายปวกแดงก็จะเกิดเป็นมูด้วยจ้ะ กำลังขึ้นมาใหม่ๆค่ะพี่น้อง พี่น้อง หลายดอกอยู่ด้วยจ้ะ อืมสึกหักลำไยปวกแดงหอยกินจ้ะ เหลือครึ่งเดียวก็มี ดอกกำลังงามค่ะพี่น้องรุ่นนี้แกงแซ่บเลยค่ะ แกงหวานๆพี่น้อง แดงจะแซ่บกว่าเนาะมันเนาะ
ครับ
สีหวานรสชาติจะ
จะหวาน
บ่เปลี่ยนเลยพี่น้องแซ่บกลมๆอันนี้จะแม่นจ้ะ ดอกนะงามขนาดเลยอ๋อตัวนี้ดอกนี้เหลือแต่หัว
ว่าจะมี
หอย
หอยนะครับนะ
เนาะหอยกิน
ครับหอยน้ำสวนน้ำหยังกิน
มันจะแม่นเลยกำลังขึ้นก็มีดอกงามแต่พี่น้อง
อือ
ถึงหักลำไย
คือหาคำใหญ่ครับ
แทง
งัดบ่ขึ้นนะ
อืมอืมดอกพี่น้องงามขนาด
กำลังจะขึ้นนะครับนี่
นี่ก็แม่นนะจ๊ะกำลังผุดหัวเนาะกำลังหลุดหัวออกขึ้นข้างในก็แม่นค่ะพี่น้อง
พูนครับ
นี่พี่น้องเห็นบ่สังเกตก็บ่เห็นอีหลีเลยจ้ะ
ถ้าเกิดเราได้เก็บก็คือต้องเก็บนำกันเบิดครับ
อืมเราจะถ่าให้บานซะก่อนบ่จึงหลาย บางคนก็มักจูมบางคนก็มักมักบานพี่น้องถ้าบานก็จะหลายคือว่าจ้ะพี่น้องถ้าจูมก็จะบ่หลายปานใดเนาะ
ครับกำลังใหญ่เนาะ
แต่ว่าจูมก็จะรสชาติก็จะแซ่บกว่าค่ะพี่น้องถ้าเฮ็ดบานก็รสชาติก็อีกแบบนึงหน่อยมั้งเนาะ
ครับ
ก็แซ่บอยู่แต่ว่าก็จะบ่คือดอกจูมมันจะกรุบกรุบกรับๆเนาะเสร็จแล้วบ่ข้างในก็แม่นนะจ๊ะพี่น้องป้าดนุ่งก็หลายพี่น้องดอกจุ่มๆงามๆพี่น้องแกงต้มยำก็แซ่บเลยเนาะเราจะมาจะแกงหลายพี่น้องเมนูเห็ดก็จะแกงเป็นหนึ่งดอกงามคักอีหลี ปีนี้ออกหลายขนาดเลยค่ะพี่น้อง แต่ละปีก็บ่เห็นออกปานใดเลยจ้ะเห็ดปวกแดงน้อยบุเนาะ ปีนี้ออกคู่มือเลยจ้ะ ตอนนี้นะมาตัวมือก็ได้คู่มือด้วยจ้ะ มาเลาะเบิ่งสวนลำไยช่วงนี้ ช่วงฝนตก พอได้แกงค่ะพี่น้องแต่ละมือก็ได้ บางมือก็หลายอยู่เนาะ เห็ดปวกดำเลยจ้ะ เห็ดปวกจิกดำ ที่สวนลำไยค่ะพี่น้อง แต่ก็พอบ่หลายเนาะเห็ดปวกดำ
แกงใส่กันเลยครับ
เห็ดปวกตาบ พอเห็ดปวกตาบอีกดอกหนึ่งจ้ะ ตักลำไยดึงเลยด้วยค่ะพี่น้อง ยังแข็งอยู่จ้ะ ผลงานมานี่ค่ะพี่น้องได้เห็ดปวกแดงหมู่หนึ่งเด้อค่ะอยู่สวนลำไย เห็ดปวกจุ่มๆงามๆพี่น้อง ดอกพอดีแกงค่ะ ค่ะส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาด้วยค่ะ เพื่อให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพี่น้องส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ